แล้วจริงๆเรื่องเนี้ยคือ ความแบบว่า อันนี้สำหรับผมแล้วกันนะครับคอหอสตนะครับผมความเป็นส่วนตัวนะครับคือผมแบบ คือมันถ่ายมา3 ปีแล้วเนาะแล้วเหมือนว่าพอได้กลับมาดูมันก็ได้เห็นตัวเรา
ครับ
ในวัยที่แบบว่า ถ้าให้ผมมาเล่น บทฟีฟ่าในตอนเนี้ยมันก็จะไม่ได้ deliver ออกมาแบบนั้นแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกเป็น ไม่คิดเหมือนกันว่าการที่แบบว่าได้ดูงานของตัวเองที่มันเสร็จไปสักพักแล้วในช่วงเวลาเนี้ยมันให้เกิดความรู้สึกแปลกใหม่กับเราเหมือนกันแล้วเราก็ คิดว่าเราน่าจะแสดงแบบนี้ไม่ได้แล้วแหละหมายถึงว่าแบบ acting คือ acting คนเรามันเปลี่ยนไปแบบตลอดเวลาความสดความอะไรบางอย่างในวัยนี้ผมก็อาจจะหายไปก็ รู้สึก ใจหายนิดนึงเหมือนกันที่แบบเอ้ยตอนนั้น เออมันก็มีความแบบ magic บางอย่างของเราในวัยนั้นอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ support นะครับพวกเรา
ครับผม
ก็ประมาณนี้สำหรับผม
ผมก็เพิ่งรู้ว่าคนดูเยอะขนาดนี้นะครับแล้วมีคน support เยอะมากๆมีคนจำผมได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมเพิ่งรู้ว่าไลฟ์เนี่ยมันสนุกขนาดนี้นะครับ
เล่าซิว่าคนทักยังไง
คนแรกที่ทักผมครับ ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าบ้าน เขาก็ถามว่าอ้าวพี่ๆหน้าตาเหมือนคงในซีรีส์เลยนะ
อุ้ยคนทักเป็นคนจีน
อ่า
เออเป็นคงพม่าล่ะแล้วก็แบบเอ้ย
อ่าอ่าอ่า
พี่ๆเหมือนนะเออก็แบบเอ้ยจำได้ด้วยเหรอบอกซีอะไรก็บอกฤดูหลงป่าเขาบอกเฮ้ย่
นี ดี
ก็เลยบอกเขาว่าอย่าลืมไปดู ตอนสุดท้ายนะอะไรเงี้ยแล้วเมื่อกี้ครับก่อนที่ผมจะมาที่นี่ผมก็เข้าห้องน้ำอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิไปทำธุระ ก็ล้างมืออยู่ครับแล้วก็มีพี่คนหนึ่งแบบหุ่นล่ำๆเลยแล้วก็แบบหนวดๆก็ทักผมว่าเออน้อง มันจะตอนสุดท้ายแล้วป่ะผมก็งงว่าเอ๊ะมันมีอีเวนต์อะไรที่นี่ตอนสุดท้ายไอ้เรื่องที่น้องเล่นน่ะจะจบแล้วใช่ไหมมันไม่มีต่อหรอผมแบบเฮ้ยจำเราได้ด้วยแต่วันหลังขอฉี่ให้เสร็จก่อนนะฮะค่อยคุยผมแบบอุ้ยตกใจหมดเลย
ตก
เออแต่ก็แบบเออขอบคุณจริงๆครับไม่เคยมีใครมาทักไม่เคยมี FC ไม่เคยมีอะไรครับ ขอบคุณนะครับ